ประเด็นเรื่องของคดีคุณแตงโมนะคะเป็นคดีที่ทุกคนนั้นใจจดใจจ่อนะคะอยากทราบความเป็นจริงว่าความเป็นจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบนเรือแล้วความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นกับคุณแตงโมนะคะจะมีความเป็นธรรมในรูปแบบไหนจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงไหมในบ้านเราซึ่งทุกคนก็ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมสสเต้เองก็เป็นหนึ่งคนที่ได้มีการเข้าไปหาข้อมูลหลักฐานกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการเดินเรือของกลุ่มคนบนเรือที่มีการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้สสเต้เองนะคะก็โพสต์บอกว่าพรุ่งนี้นะคะอันนี้พรุ่งนี้ 11 นาฬิกาผมแล้วก็ทนายกฤษณะล่องเจ้าพระยาสำรวจทรายดอกไม้บางชนิดนะคะซึ่งวันนี้ก็ไปดำเนินการจริงคุณผู้ชมช่วงสายๆนะคะก่อนเที่ยงก็มีการลงพื้นที่นะคะไปดูพื้นที่โดยรอบนะคะมาตามนัดก็ว่าได้ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ของคุณแตงโมก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการทำงานของสสเต้แล้วก็เรื่องของการทำงานที่หลายคนนั้นก็เข้ามานะคะเข้ามาช่วยเหลือเพื่ออยากให้มีความจริงกระจ่างในเรื่องนี้โดยคุณแม่ของคุณแตงโมค่ะคุณผู้ชมค่ะมีการพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าสสเต้เนี่ยมีการไลฟ์โชว์นะอ้างว่าเจอผ้าผูกเอวสีขาวของคุณแตงโมอ้างว่าบังแจ็คเก็บไว้ให้เตรียมส่งตรวจ DNA ที่สหรัฐอเมริกาพร้อมกับมีการนะคะเปิดเผยโพสต์ล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เราเห็นกันในโลกออนไลน์บอกว่าจะบินไปอเมริกาด้วยแล้วก็จะไปแวะดูดาวเทียมที่ SpaceX นะคะคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าประสาทกินเคยโทรมาระรานคุณแม่นะคะเคยโทรมาละลานคุณแม่แล้วคุณแม่ก็โต้กลับว่าจริงๆเนี่ยใช่ผ้าคลุมจริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์นะ ซึ่งจากเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ของคุณแตงโมก็พูดถึงเรื่องของบังแจ็คบอกแบบนี้บอกว่า เรื่องเนี้ยบังแจ็คเนี่ยประสาทเกินแล้วเคยโทรมาระรานคุณแม่มันคืออะไรเขาคือใครมายุ่งในคดีนี้ได้ยังไงผ้าสีขาวของแตงโมที่บังแจ็คอ้างได้มานั้นเนี่ยได้มาอย่างไรได้มาได้ยังไงคนหาแทบตายพลิกแผ่นดินไปอยู่กับเขาได้ยังไงที่อเมริกามันไปไกลถึงขนาดนั้นได้ยังไงคุณแม่เห็นผ้าที่บังแจ็คเอามาโชว์แล้วก็มีส่วนคล้ายกับผ้าสีขาวที่น้องโมผูกไว้ที่เอวแล้วก็มีรอยเลือดมันใช่ของจริงหรือเปล่ามันคล้ายๆเท่านั้นผ้าแบบเนี้ยมันมีขายสำเร็จรูปรอยเปื้อนเลือดมันก็ทำกันได้มันคือผืนเดียวกันหรือเปล่าใช่คราบเลือดหรือเปล่าเย็บให้เหมือนเอาสีแดงป้ายก็ทำได้คุณทำเพื่ออะไรต้องการอะไรเดี๋ยวต้องไปแจ้งตำรวจแล้วคุณแม่บอกแบบนี้นะคะ นี่บอกไปถึงบังแจ็คทีนี้นะคะยังพูดถึงสสเต้ด้วยพูดถึงสสเต้บอกว่าไม่เข้าใจว่าท่านต้องการอะไรพิสูจน์อะไร อีกเพราะว่าคดีมันจะจบแล้วจะได้ผลอะไรในเมื่อตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนจะจบแล้วกติกก็สารภาพแล้วคุณจะทำเพื่ออะไรอีกจะสร้างน้องโมขึ้นมาอีกคนเหรอก่อนจะทำอะไรต้องคิดให้เยอะคุณแม่ไม่อยากใช้คำไม่สุภาพคุณแม่บอกว่าก่อนจะทำอะไรต้องคิดให้เยอะคุณแม่ไม่อยากใช้คำไม่สุภาพให้ไปคิดกันเองถ้าสสเต้จะเชื่อบังแจ็คก็แล้วแต่ท่านก็น่าจะรู้คนนี้ประวัติเป็นยังไง คุณแม่ยังพูดว่านะคะยังบอกว่า มีการพูดคุยกับทนายกฤษณะนะบอกว่าก็ยังคุยกันปกตินี่แหละได้ย้ำว่าอย่าออกข่าวบ่อยเดี๋ยวจะเสียหายต่อตัวทนายกฤษณะเองเมื่อไปทำงานร่วมกับสสเต้ให้คุยเรื่องคดีของน้องโมได้นะคุณแม่ก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่าเป็นอาชีพของเขาแต่อย่าเน้นออกความเห็นให้เกิดความเสียหายกับคุณแม่คุณแม่ไม่อยากมีปัญหากันเพราะว่าทนายกฤษณะเนี่ยก็เป็นคนเรียบร้อยสุภาพเราต้องรู้จักให้อภัยคนอันนี้คือข้อมูลที่คุณแม่นะคะได้มีการเปิดเผยข้อมูลหลังจากที่ทั้งสสเต้นะคะลงพื้นที่หาข้อมูลกันมาแล้วก็ที่บอกว่ามีผ้าขาวเนี่ยค่ะจากบังแจ็คเนี่ยก็เป็นข้อมูลทางฝั่งคุณแม่นะคะทีนี้คุณผู้ชมทนายตั้มคืออีกคนหนึ่งนะคะที่หลายคนก็ติดตามนะก็อยากจะให้เป็นหนึ่งคนที่มาร่วมหาความจริงกับเรื่องนี้ปรากฏว่าทนายตั้มมีการโพสต์ผ่านทางเพจของทนายตั้มเองนะโพสต์แบบนี้โพสต์บอกว่านะคะบังแจ็คเนี่ยซึ่งพยายามบอกตัวเองว่ามีหลักฐานต่างๆในคดีแต่เพราะว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมักมีเรื่องโป๊ะให้ชาวเน็ตจับได้นะคะว่าหลายเรื่องเลยทีเดียวซึ่งสื่อไทยเนี่ยก็อย่านะคะอย่าบังแจ็คปั่นนะครับมันเสียราคาให้คนมีปัญหาทางจิตพวกนี้หลอกลวงในพื้นที่ออกทีวีนะคะแล้วก็มันก็หัวเราะเยาะเอาบังแจ็คเนี่ยเคยพยายามติดต่อมาหาผมทั้งทาง LINE Official IG Messenger ในเพจหลักแล้วก็ล่าสุดด้วยนะคะก็มีข้อมูลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทนายสิทธาเองหรือว่าทนายตั้มเนี่ยมีการโพสต์ให้ดูนะว่าเขามีการพยายามที่จะติดต่อมาก็จริงนะคะทีนี้สสเต้เองเนี่ยดันไปให้ไลน์ส่วนตัวผมไปอีกผมไม่คุยกับคนแบบนี้หรอกนะครับมันเสียเวลาสสเต้กับอดีตทนายแม่เนี่ยไม่ทันเกมบ้าจี้ตามเชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีกข้อจะเสียหมามันจะทำให้สังคมบางส่วนเนี่ยไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยเขาสร้างเรื่องเท็จหลอกลวงมาเท่าไหร่แล้วสติครับสติอย่าให้ราคาคนประเภทนี้นะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นข้อมูลที่ทนายตั้มนะคะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นั่นเองทนายตั้มก็บอกว่าอย่าให้ราคาคนพวกนี้ที่สร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาตอนนี้คือเรียกได้ว่าอะไรที่เป็นข้อมูลที่พอจะเป็นหลักฐานเพื่อที่จะหาความจริงนะคะกับเรื่องของคดีคุณแตงโมทุกคนก็ช่วยกันนั่นเอง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ